อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Gas Guzzlers Extreme นะครับ เกมอะไรไม่รู้นะ ไปเจอใน Steam ก็เลยลองซื้อมาเล่นดูนะ เห็นราคาไม่แพง แล้วก็น่าจะเป็นเกมเก่าแล้วแหละนะ รู้สึกว่าจะเป็นเกมขับรถยิงกันนี่แหละ อันนี้คือลองซื้อมามั่วๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง มา เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้คือเข้าครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยเข้ามาเล่นมาก่อน <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ดูเป็นเกมรถยิงกันน่าจะดูมันดีนะ แล้วก็ราคาแบบไม่ไม่แพงด้วยซื้อมาตอน Steam Sale รถในเกมนี้รู้สึกมันจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ หน้าตามันเลยดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะ เหมือนแบบเอารถหลายๆรุ่นมารวมกันอะไรอย่างงี้ แล้วเล่นยังไงเนี่ย กดเล่นยังไงเนี่ย ลองรับจอยหรือเปล่าไม่รู้ เอากดเล่นยังไง <laughs> ใช้จอยได้ไหมเนี่ย อ้าว <laughs> มาถึงกูก็เล่นไม่เป็นแล้วครับ อ่ะโอเค เริ่มใหม่นะ เมื่อกี้ไปดูเมนูตั้งค่ามาแล้ว เหมือนถ้าใช้จอยต้องไป map ปุ่มใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้คีย์บอร์ดดีกว่า ซึ่งดูจากปุ่มคีย์บอร์ดที่ map ไปให้แล้วเนี่ย ต้องใช้ลูกศรในการควบคุมรถนะครับ แล้วก็พวกตัว S ตัว D อะไรพวกนี้ เป็นพวกกดในตัดอะไรพวกนี้มั้ง ลองดูครับ จะรอดหรือเปล่า ไปครับ ยังไงเนี่ยไม่ค่อยถนัดเลยใช้ปุ่มลูกศร โอเค ไป โอเค กดตัว D ในตัดครับผมอืดทำไมมันยังยิงไม่ได้วะ ผมอ่านตั้งค่ามากดตัว S เพื่อยิงนะ ไปครับ ไปครับ ไปไปไปอืดในตัดไปก่อน ในตัดไปก่อน ยิงไม่ได้ก็ชนไปก่อนนะ ไม่รู้ยิงไง ยังไม่เห็นมีใครยิงกันเลย โอ้เสียงรถน่ารำคาญมากครับผม เฮ้ยยิงได้แล้วยิงได้แล้ว เอาวะ ยิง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 กดตัว S ยิงนะ โอ้โห missile ยิงกันกระหน่ำมากแล้วคน โอ้โหอืดยิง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 โอเค ยิงไม่รู้โดนหรือเปล่าแล้วกดมั่วๆ <laughs> กดมั่วแล้วเกมนี้ ไปครับกดไนตัสไปโอ้โหด้านหลังยิงเรามันแล้ว รู้สึกว่าจะยิงหลังได้ปะอ๋อกด X ยิงหลังนี่ไงเอ้ยหิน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 โอ้โหโคตรมั่วครับผมโอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> เกมบ้านี่โคตรมั่วเลยครับคันหน้าคันหน้ายังไงยังไงมีตัดตัวอืดนี่นี่ยิงยิงเจอยิงไปครับอืดโอ้โอ้โหโคตรมั่ว <laughs> เกมนี้บอกเลยว่าโคตรมั่วยิงข้างหน้าไม่ถึงว่ะซ่อมรถก่อนโอเคเหมือนมันจะมีอาวุธหลายแบบเลยนะแต่ผมกดใช้ไม่เป็นว่ะยิงเป็นอย่างเดียวตอนนี้ไปครับไปครับในตัดหน่อยเฮ้ยนี่ชนชนเออเร่งความเร็วเฮ้ยข้างหน้าแซงเราอืมกระหน่ำกระหน่ำจะพังแล้วจะพังแล้วไอ้คันนี้จะพังเออยังไงยังไงยังไงเออโอ้โหมัวจัดมัวได้ใจอะไม่รู้ว่าเปลี่ยนอาวุธยังไงนะครับยังงงอยู่ นี่ยิงยิงโดนอยู่เว้ยโดนอยู่ยิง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  เฮ้ยคันนี้จะพังอันนี้จะพังแล้ว อืมอืมกระนำกระนำ Summer Sale ไอ้คันนี้ยังไงไอ้คันนี้ยังไง นี่นี่เจอเราเจอเรา อืมเอาดิวะเอาดิวะ ยิงไม่โดน มันอยู่ใกล้เกินไปยิงไม่โดน ต้องขอพังสักคันดิวะเกมยิงกันต้องขอพังรถได้สักคันดิวะ เออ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 เอาวาระเบิดไปหนึ่งโอ้เราชนด้วยชิบหายแล้ว โอเคกด R reset ได้นะผมอ่านตั้งค่ามาดีนะอ่านตั้งค่ามา โอเคไปครับเราอยู่ที่เจ็ดอยู่เลยฮะเล่นเอามันนะไม่เล่นดับ งงงอยู่แล้วรอบแรก อืด เฮ้ยไอ้นี่ยังไงไอ้นี่ยังไงยังไงยังไงยังเออเบิ้มไปดิเบิ้มไปดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ เออติดตามตามไปตามตามมาหน่อย ของที่เก็บไม่รู้มันคืออะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าเราจะยิงได้อย่างเดียวเลยเนี่ย ปืนอื่นไม่ได้เหรองงฮะ นี่นี่เอ้ยข้างหลังยิงเรายิงหลังด้วยยิงหลังด้วยดูหลังยังไงไม่รู้อะ เหมือนจะกดดูหลังได้แต่ผมจำไม่ได้ว่ากดอะไร นี่นี่คันนี้ยังไงยังนี้ยังไงชนแม่งเลย คันนี้ไอ้คันนี้ยังไงขวางหน้าเราขวางหน้าเรา อือหือ โอ้โหไม่โดนมันใส่เกาะไอ้คันนี้มันใส่เกาะ Final lap วะ โอ้โหโอ้โหโดน flashbang ใช้ flashbang ได้ด้วยเหรอ <laughs> ใช้ไง ซ้อมซ้อมซ้อม ยิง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 ไม่โดนเลยไม่โดนเลย ข้างหลังด้วยนะครับ เออ เฮ้ย ไอ้คันนี้แซงเรา นี่ โดนไหมโดนไหมโดนไหม เออโดนอยู่ว่ะแตกไปหนึ่ง เฮ้ย เออ ยิงหลังด้วยยิงหลังด้วยหลังยิงเรา อย่างมั่วแล้วอย่างมั่ว โอ้โห เอาตัวนี้เล่นไม่ได้เป็นเลยนะครับยิงมั่วๆอยู่ตอนนี้ เฮ้ยโดนแสงโดนแสง ยิงยิงโอเคเข้าเส้นชัยไปแล้ว เข้าที่สี่อะ บอกเลยว่ามั่วมาก <laughs> ยังเล่นไม่ค่อยเป็น เอ้ยแต่รถใหม่รถตู้ตู้สามล้อไอ้ตู้มิสเตอร์บีนนี่หว่า <laughs> รถตู้เป็นเรื่องมิสเตอร์บีนนะเหมือนมีตุ๊กตายางอยู่ข้างหลังรถเลย โคตรปั่นคันนี้เป็นรถแบบแนวเล็กๆนะแต่งซิ่งเลยนะครับอ๋อนี่มันให้ซื้อนะมันยังไม่ใช่ของเราราคาก็โอ้โหเก้าเก้าเก้านะครับอันนี้พันสี่เก้าเก้าแล้วเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยพันแปดไอ้พันแปดเราก็ซื้อรถตู้ได้นี่หว่าลองนี่เอาเรารถตู้เอา ไปครับ โอ้โหเสียงอย่างซิ่ง <laughs> เราลองดูกันจะรอดหรือร่วงนะครับโอ้ยเมนูแต่งรถ repair อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองดูหน่อย โอเค garage นี่เป็นรถเรานะครับอ๋อเมื่อกี้แสดงว่ารถยืมนะครับเป็นรถแมตช์แรกรถเราจริงเป็นรถตู้คันนี้นะครับ car shop คือ car shop ที่เราดูเมื่อกี้เนาะ custom paint อ่าเปลี่ยนสีได้ขอเป็นสีมิสเตอร์บีนเลยอ่านี่เลยอย่างนี้เลยคู่ปรับมิสเตอร์บีนสติกเกอร์ใส่สติกเกอร์ได้ด้วยเหรออ๋อล็อกหมดเลยช่างมันข้ามไปก่อนใส่ล้อลงล้อเลยล้อล็อกหมดเลยใส่ไม่ได้ป้ายทะเบียนนะ ไอ้สีเทาสีเทาแค่นี้เหรอแต่งได้แค่นี้เหรอ repair นี่ อ๋อนี่เมนูอาวุธนะผมมีอะไรบ้างมีปืนกลนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจปืนอะไรบ้างมันล็อกอยู่มองไม่เห็นนะครับแต่ปืนเราเป็นปืนกลเนาะ อัปเกรดนี่อัปเกรดอะไรบ้าง engine เบรกยางกระสุนเกราะเราอัพกระสุนก่อนเลยฮะ Survival Pack คืออะไร เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยตังค์เราพอพอดีนะเอาไงดีหรืออัพเครื่องยนต์ดีผมว่าอัพเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า โอ้เครื่องยนต์ก็แพงเหมือนกันในตัดเจ็ดเก้าเก้า ลองอัพนี่เลยอัพกระสุนก่อนเลย ใส่ไปครับตึงๆโอเคเกาะเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหห้าหกหกตังค์หมดแล้วครับเหลือศูนย์โอเคประมาณนี้แล้วกัน continue มีอะไรให้บ้างเนี่ย Battle Race Power Race Knockout ลองเป็นแบบเอ่อ Power Race แล้วกันไม่รู้คืออะไร กดเข้าไปก่อน มั่วๆเลยครับ <laughs> เกมนี้เข้ามาเล่นแบบมั่วๆโอ้โหดูแต่ละคันนะส่ง <laughs> สามล้อ แล้วเวลาเลี้ยวมันจะไม่คว่ำเลยเหมือนในมิสเตอร์บีน <laughs> มาดูกัน
Three, two, one,
เอาไป
go!
โอ้โหความเร็ว ต่างจากแมตช์เมื่อกี้เลยครับอันนี้คือรถเริ่มต้นของแท้ โอ้โหโคตรอืด ออกตัวยังอืด โอเค แล้วกดใช้ยังไงบ้างเนี่ยเอ้ยชนชนชน มันบีบแตรใส่ด้วยครับ บีบแตรได้เหมือนกัน ยิงได้ยังอยากยิงแล้วอะยิงได้ยังเหมือนมันตอนแรกๆมันจะยังไม่ให้ยิงนะครับต้องรอสักพักหนึ่งก่อน ไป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 อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไอ้พวกสีแดงนี่คือ เก็บปุ๊บมันใช้เลยนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โอเค ไปครับยิงได้ยังเนี่ยอยากยิงแล้ว ไปนี่อะไรเงินเก็บไป คนแย่งของเราว่ะไอ้คันนี้ อ๋อต้องวิ่งคนละลายกับมันปะจะได้ไม่แย่งของกัน ยังยิงไม่ได้เลยเหรอ อ๋อหรือว่าโหมดนี้มันคือโหมดแบบว่าแข่งกันอย่างเดียวไม่มียิงกันแน่เลยนะครับโหมด power โหงั้นก็ไม่หนุกดิ ทำไรงั้นเราขี่เอาชนะก่อนแล้วกัน แสดงว่าโหมดนี้ยิงกันไม่ได้ครับ จริงๆมันน่าจะมีรายละเอียดบอกอยู่แหละแต่ผมไม่ได้ <laughs> โอเคไปครับงั้นผมเอาที่หนึ่งก่อนงั้นเอาที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ไปครับอืด อือในตัดเออโอ้โหคุมโคตรยากคันนี้รถสามล้อ <laughs> ชนทีแบบรถเบี้ยวเลยครับ ออกข้างทางเลย ผมกำลังสงสัยว่าทำไมมันเหมือน
Best lap.
เสียงมันเหมือนแบบว่าล้อมันลากตลอดเวลาเลย เนี่ยเอี้ยตลอดเวลาเลย เฮ้ยโอ้โห กูเปลี่ยนกันนี้เลยเหรอ โอ้โห อยู่ที่โล โอ้โหแล้วจะเอาไงชนะไม่เอาดีกว่าออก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  ไปเล่นโหมดยิงกันดีกว่านะผมว่าในต้องโหมด Battle Race ดิเออ อยากยิงอยากยิงไม่ได้อยากแข่งอยากแข่งไปเล่น Forza ดีกว่า <laughs> มาเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย จะยิงกันยัง
Three, two, one,
ไป
go!
ก็ว่าอยู่สนามเมื่อกี้ไม่เห็นมีปืนขึ้นมาเลย นี่มีติดปืนมาแล้วด้านข้าง รอบนี้ มาดูความแรงครับ โอ้โห เลี้ยวยากมาก เลี้ยวยากจริงนะคันนี้ แล้วเหมือนเสียงเสียงมันจะบั๊กเลยนะ เสียงล้อมันเอ็ดเอ็ดเอ็ดตลอดเวลาเลยอะ <laughs> น่ารำคาญมากๆ โอ้โห ไปครับเอ้ยเอ้ยคันนี้ยังไง ยังไงยังไงอืม เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน โอเค ผมบูทได้แล้วบูทได้แล้วปืด ชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับยากมากสามล้อขับยากมาก เอาเริ่มยิงแล้ววะเรายิงได้ยัง
Lock and load.
อ๋อปืนเราปืนลูกซองว่ะ โอ้โห เจอ ยิงหมดอะยิง ยิง ยิงยิง โอ้โหเบิดไปครับเบิดไปหนึ่งเบิดไปหนึ่ง เอาว่ะเอาว่ะชอบตอนยิงมากเลยยิงโดนแล้วตูดสั่นด้วยนะ เออ เออเอ้ย เออโดนยิงหมดอะยิงหมดไม่สน นี่นี่แตกไปสองอะ แตกไปสอง โอ้โหแต่เสียงน่ารำคาญมากเลยเหมือนเสียงมันจะบั๊กนะเหมือนมันเบรกมันติดตลอดเวลาเลยเย็ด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  เออ เออ เออเออชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่ไงมองหลังมองหลังได้อย่างงี้โอเค ยิงหลังได้ปะเนี่ย อุ้ยโอ้โหโดนยิงชิบหาย เหมือนนี่จะยิงหลังไม่ได้ว่ะปืนนี้ยิงได้แต่ข้างหน้า โอเคไปครับ เฮ้ยคันเหลืองไอ้คันเหลืองไอ้คันเหลืองยังไงคันเหลืองยังไง ตามอะตามคันเหลืองเจอกูยิงเจอกูยิงหน่อย บูในตัดตามหน่อย เอาลูกหมด ลูกเก็บลูกก่อนเออ เอออีกไอ้สองคันน่ะเอาเอาความความความ
Killing spree.
เอ้ยแตกไปหนึ่ง เก็บกระสุนนะเรียบร้อยโอ้ยมันยิงหลังได้นี่หว่ายิงไงวะยิงไม่เห็นได้เลยด้านหลังโอ้มีด้านหลังมีตามมาว่ะ แต่ยิงด้านหลังไงไม่รู้นะ กดในตัดหน่อย โอ้เสียงน่ารำคาญโอ้โห เอาชิบหายนี่ยิงหัวยิงหัวยิงหัว บีบแต่บีบแต่เอาเอาชิบหายชิบหายกดบีบ อืม ตามครับในตัดตามไป โอ้ยลูกหมดลูกหมดเก็บลูกก่อน โอเคครับไปครับ เหยียบไปเหยียบโอ้โหยางหวนตลอดทางเลยครับ อันนี้มันน่าจะบั๊กนะผมว่าผมก็ไม่ได้กดเบรกกดอะไรนะ เออ เออไอ้คันนี้ยังยังไอ้คันนี้ยังไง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 แตกไปหนึ่งฮะ โอ้โห อืมอืมเฮ้ยมันใส่เกาะมันใส่เกาะนี่มา เฮ้ยความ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  เฮ้ยมันใส่เกาะมันใส่เกาะ ยิงหลังไม่ได้ว่ะ อุ้ยโดนยิงชิบหาย ไอ้ตัดก็หมด อุ้ยโอ้โหระเบิด มีคนวางแท็บไว้ คนวางระเบิดไว้ไงวะยังงงๆอยู่นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ มันน่าจะเก็บไปใช้เลยไหมพวกนี้ ไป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  เออ เออรถตำรวจ รถตำรวจเหรอเอ้ย ก็มันยิงหลังได้นี่หว่าหรือเราต้องไปอัปเกรดอาวุธก่อนวะ เรายิงหลังไม่ได้อ่ะ นี่ ยิง ยิง ไปครับไปครับ อุ้ยโอ้โหโดนแฟดเหรอ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย เออนี่ชนแม่งเลย โหคันนั้นปืนกลว่ะเราแม่งปืนลูกซองแต่แรงอยู่นะโดนทีก็แรงอยู่ ไปครับไปครับ
Second place.
เอาจบแล้ว <laughs> งงงดูยางหอนตลอดทางเลยครับ <laughs> ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะน่าจะน่ารำคาญพอสมควร อยากได้รถใหม่แล้วอะคันนี้ยางมันหอนนะ <laughs> รำคาญมาก เออคันนี้ไหมเออลองอันนี้ดีกว่านี่เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันโอ้แพงอยู่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ โอ้โหเสียงโคตรซิ่ง มาครับอ่า weapon นี่เราอัปเกรดได้นะครับ อันนี้เป็นปั๊ม daddy <laughs> ปืนปืนปั๊มพ่อนะครับและนี้น่าจะเป็นปืนกลนะครับเก้าเก้าเก้าซื้อไปเลยเฮ้ย แต่จริงๆแล้วปืนปืนลูกซองก็แรงพอสมควรแล้วนะลูกซองนี่แหละผมชอบลูกซองมายิงมันดิแล้วก็อันนี้แต่งรถได้นะครับ คันนี้สีอะไรดีอ่ะเมื่อกี้สีฟ้าไปแล้วอ่ะเอาเป็นนี่สีเขียวๆนี่หว่าเป็นแป๊ดเลย เอาเขียวแป๊ดๆหน่อยนี่แบบนี้ แต่งเอามันนะครับล้อก็เปลี่ยนได้นะครับล้อเดิมล้อกระทะล้อสีอะไรดีเอาผมปั่นๆเลยล้อชมพูแล้วเพลงในอู่รถนี่น่ารำคาญมาก โอเคอัปเกรดเครื่องได้ไหมเนี่ยนี่ไงอัปเกรดอัปเกรดอะไรดี อัปเกรดกระสุนก่อนดีกว่านี่เน้นเน้นเน้นยิงก่อนเน้นยิง <laughs> เน้นยิงก่อนนะครับแล้วก็อัปเกรดเบรกด้วยนะ เออเอาเอาจัดเต็มเลยจัดเต็มจัดเต็ม engine ไนตรัสก่อนเลยโอ้ยไนตรัสพอไหมเนี่ย โอเค ตังค์จะหมดแล้วครับเหลือหกร้อย โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันไหมแค่นี้ก่อนแล้วกันเฮ้ย ขอซื้อเกาะอยู่ซื้อเลย เรียบร้อยมารอบนี้เปลี่ยนคันแล้วเอาโหมดโหมดไหนนี่มีโหมดน็อกเอาท์กับโหมด battle ด้วยต่างกันยังไงน็อกเอาท์น่าจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันลองโหมดน็อกเอาท์ไหมลองดู โหมดนี้เล่นยังไงมันคือโหมดยิงกันหรือเปล่าแต่มีปืนติดมานะแสดงว่ายิงกันได้เหมือนกัน
Three,
แต่เรื่องเสียงยางนี้ไม่รู้แก้ไงนะมันน่าจะ
one.
bug แหละผมว่ามันเหมือนเสียงแบบรถมัน drift ตลอดเวลาเลย น่ารำคาญนิดนึง ดูนะ ไปครับ อืดยิงได้ยังยังยิงไม่ได้ฮะ เฮ้ย โอ้โหเสียงยางน่ารำคาญมากครับ เฮ้ยมีล่องหนด้วยเหรอ เฮ้ยมี item ล่องหนด้วยครับ <laughs> เก็บเป็นล่องหนเลยว่ะ ไม่เคยเห็น โอ้ยเฮ้ยมันยิงแล้วเริ่มยิงได้ละ เออยิงไม่โดนยิงไม่โดนว่ะ เดี๋ยวใส่กรอบไปก่อน เออเออโดนยิงโดนยิง ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอนี่ยิงยิงยิง ยิงกูได้กูยิงไม่ได้เหมือนกันนะวะโอ้ยโดนยิงหลังโดนยิงหลัง เออยิงไม่โดนเลย ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ยังไง อืม โหเราโดนยิงเหมือนกันนะ ไปครับไปครับ เฮ้ยมี missile ด้วยเหรอใครใช้ missile วะ อืมยิง ยิงยิงยิงหลังยิงหลัง ซ่อมรถหน่อยโอเค ตาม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 คันเขียวคันเขียวคันเขียวยังไงเก็บกระสุนหน่อย เออยิงยิง อืมยิงยิงหมดไม่สนเฮ้ยนี่ยิงยิงเอ้ยเบียดเบียด อ้าวได้คิวเหรอคันเมื่อกี้พังแล้ว <laughs> ไม่อยู่ข้างทาง ไปครับ อ๋อเหมือนแบบว่าคนที่อยู่สุดท้ายไม่โดนตัดทิ้งออกไปเรื่อยเนี่ยครับ โหมดนี้ โหมดน็อกเอาท์ ไปครับมันยิงหลังไม่ได้ว่ะปืนผมมันยังยิงหลังไม่ได้มันต้องอัพปืนหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ใครเล่นเกมนี้เป็นก็มาคอมเมนต์แนะนำได้นะครับแล้วก็เรื่องบั๊กเสียงยางด้วยนะ เออถ้าใครรู้วิธีแก้ก็บอกหน่อย ดังตลอดทางเลยน่ารำคาญมาก นี่ยิงแล้วหน่อย ยิงหน่อย ยิง นี่เน้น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 โอ้โหเลือดไม่ค่อยลดเลย ไปครับไปครับ นี่ อุ๊ยระเบิด โอ้ยิงกันไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลย เหมือนรอบนี้รถจากแต่ละคันค่อนข้างแข็งนะครับยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไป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 เฮ้ยอะไรระเบิดเหรอ เก็บแล้วมันใช้เลยมั้ง นี่ยิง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 ตูดยิงตูดยิง ยิงตูดสั่นหมดอะยิงหมดเอ้ยเอาว่ะโดนอยู่ ยิง ยิงไม่โดนว่ะ ยิงพังเรียบร้อยแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งไอ้คันนี้ยังไงโอ้โหใครยิงไม่สายวะน่ะ <laughs> เฉียดกูไปนิดเดียว อืม อืมโอ้ยโดนโดนโดนเราโดน missile <laughs> โดน missile ชิบหายหนีหนีหนีซ่อมก่อน โอเคไปครับโอ้โหใครยิง missile เดี๋ยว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  โอ้ยคันน้ำเงิน ยิง missile ใส่เราฮะ โอ้โห ชิบหายละชิบหายละ โอ้โหมันยิงมันเลยไอ้คันหลังเนี่ย มันมี missile ฮะตัวหลัง ไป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  โอ้โหแล้วเสียงยางหอนตลอดทางเลยครับ
Final lap.
Final lap เอ้ยเหลือสองคันเหลือผมกับคันข้างหน้า เอาวะถ้าผมคัดคิวคันข้างหน้าได้ผมก็จะชนะนะครับ เออโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เออโดนอยู่ โดนบ้างไม่โดนบ้างเออ เออ เออ เออเรียบร้อยครับผม เอาว่ะที่หนึ่งว่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ผมรำคาญเสียงยางมากเลยมันน่าจะบั๊กนะครับหรือว่ามันต้องเปลี่ยนยางวะ เออ แล้วเพลงในอู่นี่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ เออเดี๋ยวขออัปเกรดยางหน่อยเนี่ยลองอัพดูนะครับ ไม่รู้ช่วยหรือเปล่าไม่รู้ยางจะหายหอนหรือเปล่านะครับแล้วก็อัพอัพเครื่องยนต์หน่อย อัพสุดแล้วคันนี้ ยังไม่ซื้อคันใหม่ดีกว่า อัพคันนี้ก่อน ลองเปลี่ยนปืนบ้างดีกว่านี่ลองไปปืนกลบ้าง ลองดูครับเรียบร้อย เราต้องอัปเกรดกระสุนใหม่ไหมอ๋อไม่ต้องโอเคเรียบร้อย car shop มีรถอะไรปลดล็อกใหม่ยังอ๋อมีคันนี้ปลดล็อกใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อเอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ให้รอดก่อนนะครับ มาลองกันอีกรอบเอาเป็นโหมดนี้ดีกว่าโหมด Battle Race ไปครับ
Two, one, go!
ไป โอ้โห ว่าจะเปลี่ยนยางแล้วน่าจะหายบั๊กยังบั๊กอยู่เนี่ยครับเสียงยางยังดังค่อนข้างลั่นเลย ใครรู้วิธีแก้เขาบอกหน่อยแล้วกันนะจริงๆอยากเล่นเกมนี้ให้ดูมากเลยแต่ว่าโอ้มาเจอบั๊กอย่างนี้ไม่รู้จะเล่นอีกคลิปให้ดูหรือเปล่านะ ครับไปครับในตัดในตัดเก็บในตัดหน่อย ปื๊ด ยังยิงไม่ได้เหรอ ว้าว เอ้ยกำแพง ผมมองไม่เห็นเลย อันนี้อะไรเนี่ยเก็บไปก่อน ล่องหนเหรอ ปื๊ด
Lock and load.
ยิงได้แล้วว่ะยิงได้แล้วว่ะปืนกลว่ะจีจีออกปืนกลต้องจีครับต้องจีจีใกล้ๆอืม จีจีข้างหน้าเอ้ยโอ้เสานี่ชนได้เหรอโอเค จีจี <laughs> นี่โอ้แฟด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  นี่นี่คันหน้าไอ้คันน้ำเงินไอ้คันน้ำเงิน จะตายแล้วจีจี ยิงจีเข้าไป <laughs> โอเค ไอ้คันน้ำเงินจีจี <laughs> โอ้โหแตกหนึ่งไปครับอืด นี่นี่คันเหลืองคันเหลืองจีเข้าไปจีเข้าไปตอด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 เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดหลอดให้หมดหลอด เออแตกไปหนึ่งฮะ โอเคไปครับไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โหไอ้คันน้ำเงินไอ้คันน้ำเงินยังไงยังไง อืดเฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะยิงไม่เข้า โอ้ยแต่มันยิงไกลได้ว่ะไม่เหมือนลูกซองเนาะลูกซองมันต้องระยะใกล้ๆเสียงยางน่ารำคาญมากจริง ขออภัยด้วยนะครับมันบั๊กไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเลย เฮ้ยมันมันทางไหนวะเนี่ยคนละทางกัน อันไหนใกล้กว่าไม่รู้นะแต่มาทางนี้ ดูน่าจะมันดีเฮ้ยเอาวะคันนี้ยังไง เฮ้ยแต่บนทางฝุ่นไม่ไม่ไม่มีเสียงยางนะ เออตรงทางฝุ่นไม่บั๊กว่ะ กระสุนหมดแล้วยิงไม่ได้อุ้ยคันนี้มี missile หาย แล้วแล้วเราขี่คัน นำหน้าคันที่มี missile อะหลบออกนี่ก่อนแล้วกัน โอเค กระสุนแล้วหมดด้วยไม่มีให้เก็บกระสุนเลยอะ เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน โอเค เฮ้ยคันนี้จะพังแล้วคันนี้จะพังแล้วเออแตกหนึ่ง เฮ้ยไอ้คัน missile คัน missile เก็บมันก่อนเลย เก็บมันทิ้งก่อน กูกระสุนแล้วหมดแล้วว่ะเสียดายว่ะ โอ้ยกำแพง
Final lap.
กระสุนหมด เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อนโอเค โอเคระเบิด ซ่อมกระสุน ไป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 ไนตัสหมดแล้วเก็บเพิ่มโอเค เฮ้ยไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ครึ่งหลอดละ ไอ้คันนี้ครึ่งหลอด โอ้โห ไม่ยิงใช่ไหม เอาหมดลูกหมดอีกแล้วโอ้โหลูกกระสุนน้อยเหลือเกิน ยิงไม่โดนยิงไม่โดน จีเข้าไปจีเข้าไปเอาลูกหมดอีกแล้วโอ้โหลูกโคตรน้อย เอ้ย โดนไหมโดนไหมนะไม่โดน เก็บเงินหน่อย โอ้ถึงเส้นแล้วว่ะ ยิงขนาดไม่พังแล้ว ถึงเส้นก่อนไหมเนี่ย ถึงเส้นก่อนวะครับ
Third place.
โอ้โห น่าเสียดาย บั๊กไปหน่อยว่ะ เกมนี้ เสียงบั๊กน่ารำคาญมากนะขอไว้ด้วยนะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้มาลองเล่นสนุกสนุกขำๆนะเดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้บั๊กก่อนแล้วกันว่าทำยังไงมันไม่บั๊กเสียงยางหอนตลอดทางเลยครับเหมือน drift ตลอดทางน่ารำคาญนะครับโอเคถ้าผมหาวิธีแก้บั๊กได้เดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้ดูต่อนะสำหรับเกมนี้นะมาเล่นให้ดูขำๆตลกตลก เออเพิ่งสังเกตเห็นรถกูมีตุ๊กตายางด้วยนะ <laughs> โอเคไปสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า